หาซื้ออะไรไม่มีนะครับ ตอนนี้เราก็สเก็ตนะครับ แล้วก็วาดภาพใช้ดินสอร่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ทาบนะครับ แล้วก็ตัดเจาะรูนะครับ เป็นประเก็นกระดาษนะครับ ใส่เข้าไปนะครับกับ ตัวนี้จะเป็นคาบูนะครับ
โอ้ตอนนี้เรามาอยู่ที่กองขยะนะครับ และแล้วเราก็ได้ค้นพบนะครับ นี่เลยนะครับ เจ้าคุณปู่ของเรานะครับ โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับมันสามารถขี่ได้นะครับ ขี่ได้จริงๆครับท่านผู้ชม ว้าวสบายเลย อันนี้น้ำมันไม่มีแล้วน้ำมันหมดเกลี้ยงนะครับ ไม่รู้จะขี่ถึงบ้านหรือเปล่านะครับ ทาง5 กิโลนะครับ น้ำมันหมดถังเลยนะครับ ความร้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับรัดยางใหม่นะครับรัดยางใหม่ แล้วก็ เอามาฉลองรัดยางใหม่นะครับ ขยายออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นซีเลนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับทางเรียบๆพอดียางผมมันบวมนะครับ ผมไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับ ขี่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอ้น้ำมันถึงหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ เจ้าคุณปู่ของเรานะครับ เนี่ยครับคันเร่งผมไม่แตะเลยนะครับ ไม่กล้าเหยียบนะครับเพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันมันจะลงเยอะนะครับแล้วก็มัน จะหมดนะครับเพราะว่านี้นะครับ ผมก็ต้องขี่ไปแบบนี้แหละครับ ถึงบ้านนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ให้ถึงบ้านก่อนนะครับอย่าเพิ่งดับ น้ำมันรถนะครับ โอ้4 กิโลนะครับ เข้าหมู่บ้านก็5-6 กิโลนะครับ ความร้อนก็ ตอนนี้ก็เซ็ตอยู่ตัวแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันขี่ไปโดนอากาศไปด้วยนะครับ นี่นะครับเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ วางกล้องก่อนนะครับ โอ้พาเจ้าคุณปูนะครับ วิ่งครับนี่นะครับ ทะเบียนนะครับ ยังไม่ได้ติดเลยนะครับพรบ ตอนนี้ก็รู้สึก ว่ายางข้างหลังจะบวมนะครับเพราะว่าไม่ได้ขี่นานแล้วนะครับ ยางหลังน่าจะบวมนะครับ ล้อหน้าก็ใช้งานได้นะครับ โอ้อันนี้ต่อเองเลยครับต่อเอง